สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่านะคะ ของธาตุน้ำ ราศีธาตุน้ำก็คือราศีกรกฎ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิก หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรามาหาวันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว แล้วก็ดูได้ทั้งลัคนาเลยนะคะ คำว่าส่องคนรักเก่าคลิปนี้ก็บอกอยู่แล้วนะคะ คุณก็ต้องจบไปแล้วเลิกกันไปแล้ว หรือความสัมพันธ์เดี๋ยวเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปก็ส่องได้เช่นกันนะคะ แต่คงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวม อย่าเอาการดูดวงทั่วไปเนี่ยไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่าง ดูเป็นแนวทางไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันเนาะนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนเรื่อยๆอะเนาะนะคะ ใครคนไหนที่ไม่ใช่ บางคนเชื่อไหมคะ เจอกันเพราะว่าโชคชะตา บางคนก็ จบกันเป็นเพราะว่านะคะบุญวาสนาไม่มีต่อกันแล้วก็มีสร้างบุญกันมาแค่นี้ นะคะ มันอยู่ที่พรหมลิขิตบุญทำกรรมแต่งตรงนี้นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune มาว่าคุณอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะคะเก้าเหรียญไพ่ขยายเนี่ย ตอนนี้คุณก็รักตัวเองอยู่กับตัวเองสบายใจนะคะ แต่ทีนี้มาดูกันนะคะ ความรักของคุณเป็นยังไงที่ผ่านมาสองคนรักเก่าเนาะนะคะ เจ็ดดาบ มาว่าเขาแอบทำอะไรลับหลังเราแอบคุยแอบคบนะคะกับ คนอื่นนะคะ ตรงนี้นะคะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับนะทุกข์ใจมากเครียดมาก คิดถึงเขานะคะ ตรงนี้นอนไม่หลับ หกดาบเป็นสภาวะที่คุณคงจะพยายามนะคะไปไปถึงฝั่งแล้วค่ะบางคนพยายามด้วยกัน Temperance มาดูนะคะตกตำแหน่งความคิดของเขาทุกคนหมอว่าพวกคุณพยายามนะบางคู่พยายามด้วยกันในความสัมพันธ์ในการปรับการจูน นะคะตรงนี้ที่ผ่านมาหรือพยายาม เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะบางท่านปรับเพื่ออยากจะไปให้ถึงเป้าหมายนะความรักความสัมพันธ์แต่แล้วมันก็ไป นะคะไปไม่รอดหรือความสัมพันธ์นี้หมอว่าวนๆไปๆกลับๆเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาสำหรับบางคนนะคะอันนี้มันขึ้นมาแบบนั้นจริงๆ เดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยว นะคะกับคนเดิมๆของคุณเนี่ยแหละค่ะแต่ความสัมพันธ์มันเหมือนว่าไปกันมันต้องปรับต้องจูนบางอย่างเข้าหากันในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าคุณอยู่ด้วยกันเหมือนไม่ได้อยู่ก็มีเก้าเหรียญบางคน จะติดความสัมพันธ์อยากได้ความรักที่เท่าเทียมและยุติธรรมให้และได้รับพอๆกันนะคะ มาดูที่ผ่านมันมากันบ้างเป็นยังไง ของธาตุน้ำนะคะที่ผ่านมาคือ นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะวันที่แล้วเดือนที่แล้วนะคะปีที่แล้วหลายปีที่แล้วคือที่ผ่านมาเนาะ นะคะ หกเหรียญความสัมพันธ์นี้มันมีความรู้สึกที่ เรานะคะ บางคนให้และได้รับไม่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์นะคะ The Star นะคะบางท่านอาจจะคุยกับกุมลัคนากุม สิงห์ลัคนาสิงห์ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมตุลกุมเมถุนธนูลัคนาธนูตุลลัคนาตุล เก้าดาบขึ้นมาสองรอบแล้วนะ ไนท์เทอเรียนนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรบางท่านเป็นความรักที่คนนี้อาจจะเดินทางบ่อยทำงานเกี่ยวกับการเดินทางหรือไม่ก็คือความรักอยู่ไกลกันได้ด้วยนะคะ The Moon ชาวมีนลัคนามีนความสัมพันธ์มัน มันเหมือนเขามีความลับเยอะสับสนซับซ้อนเขาไม่มีสถานะให้เรา ไม่ว่าคุณจะคบกับเขานานแค่ไหนก็ตามนะคะ Emperor นะคะราศีเมษลัคนาเมษบางคน ความรักนะคะ Temperance ธนูลัคนาธนูความรักมันอาจจะไปไปกับกับหลายรอบหรือความพยายามนี้มีคนที่พยายามอาจจะอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ เก้าเหรียญ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎสามเหรียญนะคะ สามถ้วย แปดถ้วยแล้วก็ สามดาบนะคะอ่ะ ขอพูดอย่างนี้นะคะที่ผ่านมาคุณเห็นไหมอันนี้คือบ้านบางคนคบกันนะคะเป็นครอบครัวแล้วเป็นแฟนกันแล้วหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันเช่นอาจจะมั่นหมายจะแต่งงานนะคะหรือบางคนแต่งแล้วหรือบางคนกำลังก็ได้นะคะหรือเป็นครอบครัวนะคะไพ่ใบนี้ความสัมพันธ์หมอบอกเลยนะคะว่ามันมีคนที่รู้สึกว่ามันขาดมันไม่เติมเต็มบางท่านนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันอย่างที่หมอบอกนะคะหรือแตกต่างกันก็ได้นะเช่น นะคะอายุหน้าตาทางสังคมนะคะต่างชาติต่างภาษานะคะหรือทัศนคติบางอย่างนะคะที่เราไม่ตรงกัน สามถ้วยนะคะหมอว่าเขาอาจจะไปคุยดึงมือที่สามเข้ามานะคะเป็นคนใกล้ตัวนะคะเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในที่ที่ทำงานนะคะคนที่เขาอยู่ใกล้เขานะคะตรงนี้ ความสัมพันธ์มันก็เลยรู้สึกว่าไปไม่รอด นะคะสามดาบก็คือเจ็บปวดและเสียใจอะเนาะนะคะสามเศร้าเข้ามาหรือเราเข้าไปนะคะ ในสามเศร้าผู้อื่นโดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะตรงนี้ บางท่านเป็นแบบนี้เป็นสภาวะที่คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะคะ The Star นี้คุณเทบางอย่างทิ้งไปก็ได้นะหรือถูกเทก็ได้ นะคะบางคนความรักแตกต่างกันมากนะต้องปรับต้องจูนเข้าหากัน มันเหนื่อยนะคะที่ผ่านมาเนาะ อ่ะมาดูกันนะคะว่า มาดูมาส่องกันบ้างว่าเขาเป็นยังไงบางคนดึงใครเข้ามาเนาะอ่ะ มาส่องดูกันของธาตุน้ำ สองดาบนะคะ มาส่องว่าเขาเป็นยังไง สองดาบนี้สับสนนะคะ คิดเยอะคิดมาก นิ่งเงียบ ไม่รู้จะเอายังไงนะคะ ไนท์ถือไม้เท้า The Fool นะคะ ต้องการความเป็นอิสระ ไลฟ์สไตล์ที่คบแล้วไม่มีสถานะนะคะ คุยนะคุยได้นะคะ จีบได้แต่ไม่มีสถานะให้ ยังเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ มีคนใหม่ เขาไปไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆแล้วนะคะ ควีนเหรียญ อ่า ขออภัยค่ะ คิงเหรียญ ไนท์ถือเหรียญ หกดาบ ห้าดาบ สี่เหรียญ เก้าไม้เท้า หกดาบ นะคะ เจ็ดไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ The Devil นะคะ เจ็ดเหรียญ ไพ่ใต้สำรับเป็นเด็กถือเหรียญ มาส่องดูกันว่าเขาเป็นยังไงนะคะ คนคนนี้ที่คุณคบหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ เขาก็จะเจอคนที่อาจจะเจ้าชู้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เล่นๆ กินๆ เที่ยวๆ ก็จะเจอคนแบบนี้ หรือ หรือไปเจอคนที่ยังมีพันธนาการอยู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ อืม นะคะ หมอว่าเขาก็ไปเริ่มต้นแต่คนใหม่ แต่ความสัมพันธ์มันไม่โอเคเท่าไหร่หรอก เขาก็มีความทุกข์ใน ในหมวดที่เขาเป็นนะคะ ในสิ่งที่เขาทำ แต่ว่านะคะ มันก็ต้องทนอยู่หรืออยู่ทนในสภาวะนั้นนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา เขาก็ยังส่องยังมองยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่นะ กรณีบางคนนะคะ ตรงนี้พวกคุณยังอยู่ด้วยกันนะ แต่ความสัมพันธ์เหมือนต่างคนต่างอยู่ อยู่ด้วยกันนั่นแหละต่างคนต่างทำนะคะ ต้องมันมีความรู้สึกว่าเออเงียบนิ่งนะคะ ตรงนี้เหมือนพวกคุณก็ยังอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ตกตรงความคิดของเขาคือการปรับการจูนเข้าหากันนะคะ แต่ถ้าเขาไปเจอคนใหม่หมอว่าใจลึกๆนึงเขาอยากวนกลับมาแต่ใจลึกๆนะคะหมอว่าเขาไปแล้ว แต่ไม่โอเคนะคะไพ่พวกนี้เขาก็ toxic ของเขาเหมือนกัน การเงินการทองเขาก็ไม่ค่อยดีด้วยตรงนี้นะคะ แต่ถ้าบางท่านที่ทำไมไม่มีสถานะให้เราก็เขาชอบกินชอบเที่ยวเล่นๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็ปล่อยเขาไปหมอว่านะคะ คุณจะอยู่ได้นะคะ บางคนเขาก็เจ้าชู้แบบเนี้ยมาดูกันนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุน้ำบ้าง หัวข้อสองคนรักเก่านะคะ The World นะคะ นะคะเขายังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่จริงๆด้วยนะคะตรงนี้ ความสัมพันธ์เขาคิดว่าเราทั้งคู่อ่ะ มันไม่เติมเต็มอ่ะมันเติมเต็มกันมันมีช่องว่างนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเหน็บหนาวเนาะ ทำไมเราอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำต่างคนไม่สนใจกันเราก็เจ็บเราก็เหงาโดดเดี่ยวกันทั้งคู่นะคะ สิบไม้เท้านะคะ มีคนที่แบกความรู้สึกไว้อาจจะหนักอยู่ฝ่ายเดียวนะคะเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ The Death นะคะพิจิกลัคนาพิจิกความสัมพันธ์นี้มันได้จบกันไป นะคะเก้าถ้วยเนาะ อ่ะขออ่านไพ่รวดเดียวนะคะ แฮงแมนเขาคิดแล้วรู้สึกไงกับคุณบ้าง สองคนรักเก่า บางคนมันเป็นปัญหาเดิมๆด้วยนะคะปัญหาเรื้อรังที่สะสมมานาน นะคะ เนี่ยทำไมไพ่ขึ้นมาเป็นครอบครัวอะ คืออย่างนี้ถ้าท่านใดที่อยู่กันมานาน หมอว่าเขาก็ยังคิดว่าคุณนะคะคือความเติมเต็มอยู่กันมานานอยากเป็นครอบครัวกับคุณอยู่ แต่เรา ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำต่างคนต่างเหงาและโดดเดี่ยวน้อยใจ ในความสัมพันธ์นะคะในความรู้สึกนี้นะคะมันเข้ากันไม่ได้หรือเปล่าโดยทำพลนขึ้นตรงนี้แต่มันติดแงกอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับบางท่านนะ แต่กรณีบางคนนะคะความสัมพันธ์นี้หมอเห็นความสัมพันธ์คุณแตกต่างกันไม่ว่าจะอายุหรือความห่างไกล เขานะคะคิดถึงคุณไหมหมอว่าเขาก็นึกถึงแต่มัน มันไม่สามารถกลับมาได้เพราะว่าบางอย่าง มันอาจจะไม่เติมเต็มหรือเขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้ อืมมันต้องมันมันต้องจบนะคะ ตรงนี้นะ เหลือไว้แต่ความรู้สึกดีๆนะคะ เนี่ย อืม ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ชาว นะคะชาวธาตุน้ำสองคนรักเก่าธาตุน้ำ สิบเหรียญ เนี่ยเห็นไหมคะที่หมออ่านไปเขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะหกดาบ อันไหนถือดาบนะคะหนึ่งดาบเนาะ ห้าถ้วยนะคะ เจ็ดเหรียญ ถามว่าเขาเสียใจไหมนะคะหมอไม่ได้บอกว่าเขารู้สึกว่าเขาผิดหมดเต็มประตูไม่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้วยมันล้มสามตั้งสองนี้ความหมายคือเขาก็คิดว่าอ๋อที่ผ่านมานะคะทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งทุกสิ่งทุกอย่างคือการมองเขาก็มีส่วนที่ทำให้ถ้วยมันล้มมันพังคือความรักเราล้มไปพังไป นะคะเขาก็มีส่วนผิด เก็บแต่ความรู้สึกดีๆไว้สองถ้วยนะคะคิดว่าคุณก็เป็นครอบครัว แต่ความสัมพันธ์นี้มันมันมีบางสิ่งบางอย่างจะต้องตัดสินใจนะคะที่จะมุฟออกมาหรือเปล่าบางคน หรืออยู่กันไปแบบนี้ นะคะเป็นสถานะครอบครัวแต่ แต่ทำไมเราไม่ค่อยเข้าใจกันเป็นภาวะที่รู้สึกอึดอัดรู้สึกกดดันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เหมือนเขาก็รอนะ นะคะ รอบางสิ่งบางอย่างหมอว่าเขาก็นึกถึงคุณอะ มาดู action กันบ้างนะคะ สองคนรักเก่าธาตุน้ำเป็นยังไงนะคะในปักหลังของเดือนพฤษภานี้ หนึ่งถ้วยนะคะดูนะ นะคะตรงนี้หมอว่าคุณมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยแล้วด้วยธาตุน้ำนะคะ สี่ไม้เท้า แต่คุณไม่ได้รีบร้อนนะคะดูนะเก้าเหรียญตรงนี้นะคะ หมอพูดถึงกรณีสองคนรักเก่าคนที่เจ็บมาอะไรมาเนี่ย ความสัมพันธ์คุณเคยมีบทเรียนมาแล้วคุณจะไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์หรือบางคนก็อยู่กันแต่เป็นแบบสถานะ เป็นเป็นครอบครัวเลยค่ะแต่เหมือนต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่ อ่า Temperance อืม Queen ถือไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้า Queen ถือถ้วย สองถ้วยนะคะ The Sun เนี่ยหมอว่าพวกคุณก็ยังวนไปเวียนกลับมานะคะตรงนี้นะสำหรับบางท่านนะคะ ความสัมพันธ์ถ้าพวกคุณไม่ปรับไม่จูนให้และได้รับพอๆกันนะคะเปิดอกคุยกันอย่างเงี้ย มันเปราะบางในความรักนะคะ เนี่ยไพ่ดูนะคะไพ่หมอว่าพวกคุณสองคนนะคะเนี่ย มันเหมือนจิตที่ผูกพันยังตัดไม่ขาดไพ่พวกนี้อันนี้หมอไม่รู้นะว่าตรงกับใครแต่อย่าเอาไปคิดว่าเป็นของคุณทุกอย่างนะคะ เนี่ยจะมีการกลับมาง้อของใครสักคนหนึ่งนะคะเนี่ย นะสองคนรักเก่าธาตุน้ำนะคะยังวนกลับไปกลับมาคุณมีทั้งความสุขและก็ความรู้สึก ที่จะต้องปรับต้องจูนต้อง balance อะไรบางอย่างให้เข้ากันยังเป็นครอบครัวนะคะยังเริ่มกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้สำหรับบางท่าน แต่สำหรับกรณีบางคน The Sun หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยเนี่ยหมอบอกเลยว่าเป็นความรักใหม่เอี่ยมเลยนะคะที่จะเข้ามาแต่หมอไม่ได้พูดเยอะนะคะเพราะหัวข้อนี้มันเป็นของข้อสองคนรักเก่า ตรงนี้ มันต้องปรับต้องจูนมันยากนะคะในบางท่านยังรักและคิดถึงกัน แต่ขอไพ่สรุปและแนะนำนิดนึงนะคะ แต่ว่าหมอว่าคุณไม่ได้คาดหวังไม่ได้กระตือรือร้นความรักแล้วล่ะ คุณอยู่ได้แล้วล่ะตอนนี้นะคะ คิงถ้วย คิงเหรียญ อ่ะสองถ้วยเนี่ยเห็นไหมคะไพ่ออกมาตรงนี้ไพ่คู่ออกมา จัสติกเห็นไหมคะอันนี้อันเดียวกันเลย แปดเหรียญความรักคือความเข้าใจความรักคือความเสมอต้นเสมอไปและพอดีพองามนะคะตรงนี้ ถ้าท่านใดยังเป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันมีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะตรงนี้นะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ให้ความรักความอบอุ่นและความเข้าใจและ balance balance กันนะคะตรงนี้ ไพ่มาขึ้นมาอย่างนั้นนะคะใส่ใจกันให้พอดี บางกรณีหมอเห็นคนใหม่เข้ามาแล้วคุณไม่รอแล้วแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไปรีบหาใครนะคะเพราะว่าไพ่เก้าเหรียญมันก็บ่งบอกว่าคุณก็อยู่ได้ด้วยตนเองสบายใจแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะธาตุน้ำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าจอก็มีนะใต้คลิปก็มีนะคะแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะสวัสดีค่ะ